จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อจ๋า
ครับ
ฮานอยก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ฮานอยก่อน มื้อคืนลาวพัฒนาหลุดแม่นบ่พ่อ
ครับ เข้าในสูตรเต็มพุ่นนะ
เข้าในชุดเต็มเนาะ ชุดเต็ม ชุดเต็ม โอ้ย 61 30 อยู่ในชุดเต็มหมดทั้งสองเลย
ครับ
วันฮานอยของเขาจักหน่อยพ่อ
เข้าสี่
เข้าสี่น้อยอยู่เนาะ
ครับ
โอเค ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน ไปต่อนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเลขหลักตัวใดพ่อ
เลขหลักก็ 89012
89012 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 จับคู่เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
จับคู่ 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 ชุดวินตัวใดพ่อจ๋า
82563
82563 82563 นะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวระวัง 8 กับ 2 นะพ่อเนาะ
ครับ
ระวัง 8 กับ 2 เอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า ทบทวนตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมมื้อนี้กับท่านผู้ชมขา ซึ่งมื้อวานนี้ ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมเข้าสี่นอย มาเข้าลาวอีกทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมขาชุดเต็ม แอดว่าแล้วต้อง ให้ท่านผู้ชมนำไปเปรียบเทียบนำไปคัดกรองอีกเทื่อนึงเพราะว่า ชุดฮานอยของพ่อพรมถ้าตรงกับมือหวยลาวพัฒนาออกนี่ มันสิเป็นขอบจักรวาลมันสิอยู่ในหันเลย พ่อพรมดึงมาอาจสิบ่แม่นหรือละงวดอาจสิแม่นจังซี่นะคะท่านผู้ชมขาถ้าบ่มักอยู่ในที่พ่อพรมดึงมาก็ไปเมืองอยู่ในชุดเต็มเลย เพราะว่ามันสิเข้าตลอดบ่หลุดจักเทื่อเนาะพ่อเนาะ
ล่างบนเนาะ
บนล่างเมื่อวานนี่ บนล่างเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมึงจักหน่อยนี่ค่ะ มึงดู61 30บนล่างเลยนะคะ ตัวระว่างกับมาหนึ่ง นะบ่เป็นหยังมื้ออื่นสู่ต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะ เลขหลัก8 9 0 1 2ตัวประกบ3 4 5 6 7จับคู่8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7ชุดวินมี8 2 5 6 3ตัวระว่างให้ระว่าง8กับ2เนาะพ่อเนาะ จ้า เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับเมื่อวานมันก็เขาดีดอกน้อยก็ถ่ายทั้งชีน้อยอยู่ ก็สมควรในแต่ว่าเล่านี่มันก็ตกขาถกไปมันก็มีแต่04 05 06 07คนเนาะ
03บอกมาที่พ่อ
03บ่เอาแล้วก็เอาแต่71 17คน16ก็บ่เอา มันก็เลย อยู่ในสูตรเต็มหมดแล้วว่าทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
แม่น
ครับก็น้อยก็เขาดีหรอกสีน้อยอยู่ แต่มื้อนี้ที่เขาดีเขาละ น้อยก็ได้ก็
แม่นพ่อแม่น
ครับทั้งวันเคยเขามาหลายมื้อละสีน้อยสีน้อยเลื่อนกันมาหลายมื้อแล้วล่ะ
จ้า
มื้อนี้ก็ที่เขาคือเก่านั่นล่ะ ครับก็บ่มีหยังหลายมีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อจ๋า พ่อเล่าเฮ็ดเหรอดิเนาะ
อ๋อมื้อแรกยังเอาพร้อมชุด
โอเค แม่นเลยเนาะมื้อแลงจังพร้อมเอาพร้อมกันก็ชุดฮานอย
ครับ
มันจะได้เปรียบเทียบกันเลย เดี๋ยวมื้อแลงอะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาของพ่อพรมล่อมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ จ้าเอาสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอย ชุดนี้ได้ทั้งได้หุ้นเบิดมือเนาะพ่อเนาะ
ให้วัดมือสุดแล้ว
จ้าท่านผู้ชมก็นำไปเปรียบเทียบนำไปพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลายท่านหลายคนที่เพิ่นเป็นแฟนคลับพ่อ ถ้าหนูลงสายนี่เพิ่นโทรมาหาหนูโลดแสดงว่าเพิ่นเอาไปใส่เล่นหุ้นทุกทั้งมือเลยหนูคิดว่าจังซั่น จ้าเอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมผ่านไปแล้วนะคะเนาะ ก็เช่นเคยแอดจะเอาตัวเลขแนวทางของเซียน 179 ใส่ไปนำ เพื่อว่าหลายท่านหลายคนที่เป็นแฟนคลับ FC ของเซียน 179 กะ เดี๋ยวแอดมึงก่อน ตัวเลขแนวทางของเซียน 179 เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของเซียน 179 นะคะ เซียน 179 บอกว่าลอยวิ่งบนล่าง 3041 ตัวเลขจับคู่ของเรานะมี 34 39 36 30 31 07 09 02 06 08 40 49 45 41 42 16 15 10 18 17 นี่คือตัวเลขแนวทางของเซียน 179 เนาะค่ะเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนนำไปพิจารณา เมื่อวานก็เข้าดี มื้อนี้ก็เข้าดีคือเก่า เพราะว่าแอดเอาลงคู่กับพ่อพรหมนะคะ ตัวเลขสิไปนำกันอ่องล่องเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้น ตัวใดคือกันก็เน้นเข้าไปเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของเซียน 179 ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา แต่ว่าจะเข้าหลายก็หลุดเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาตัวเลขแนวทางทั้งสองสำนักทั้งสองอาจารย์ คือของพ่อพรหมกับของเซียน 179 นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปลาวพัฒนานะคะ ตอนนี้อาจารย์แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเริ่มส่งเข้ามาแล้ว เดี๋ยวแอดจะลงให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมแชร์ไป อย่าข้ามโฆษณานะคะ เฮาสิดูแลกันไปทุกมื้อ แล้วก็ทุกจันทร์พุธศุกร์พร้อมเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ